รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
สวัสดีครับ ผมกุลกิติคุณตันสุหัส ทุกคนกำลังอยู่กับผมในรายการ ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคน ขอเพียงคุณเขียนมาหาเรา เพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ เช่นเดียวกับคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ครับ ที่ส่งข้อความ inbox มาทางเพจรายการของเรา เพื่อขอความช่วยเหลือ เธอคนนี้อายุ 53 ปี มีลูกชาย1คนครับ และต้องเลี้ยงลูกแต่เพียงลำพัง เพราะว่าเลิกลากับสามีไปครับ อดีตเคยเป็นแม่ค้า ต้องมาประสบอุบัติเหตุ จนเป็นอัมพฤกษ์ข้างขวา จากเสาหลักของครอบครัว ปัจจุบันเหลือเพียงอาชีพตัดชิ้นส่วนประกอบแมส รายได้ต่อวันก็แค่ 20-30 บาทเท่านั้นครับ ซึ่งงานก็ไม่ได้มีทุกวันครับ ถ้าวันไหนลูกไม่ได้ไปโรงเรียน ก็ต้องไปขอข้าวที่วัดกิน ถ้าวันไหนไม่มีก็ต้องกินข้าวกับซอสกับน้ำปลา ซึ่งซอสกับน้ำปลาเนี่ยเป็นอาหารหลักของบ้านนี้เลยนะครับ วันนี้มาติดตามเรื่องราวของนักสู้บางกอกน้อย คุณกนกวรรณเอี่ยมสำอาง ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไป
สวัสดีครับ คุณกนกวรรณ
สวัสดีค่ะ
ผมกุลนะครับ ผมขอเรียกว่าป้าวรรณนะครับป้าวรรณครับ ห้องที่เราอยู่เนี่ยเป็นห้องเช่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วป้าวรรณอยู่ที่ห้องเช่านี้มานานหรือยังครับ
4 ปีค่ะ
อยู่กับใครบ้างครับขอโทษครับ
ลูกชายค่ะ
ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
ป้าอยู่ที่ตลาดพนกค่ะ เป็นแม่ค้า บ้านป้าเนี่ยเป็นครอบครัวพ่อค้าแม่ค้า ตอนที่พ่อแม่อยู่ด้วยกันเนี่ย ป้าก็ช่วยเขาตลอดตั้งแต่เล็กๆมา พอพ่อแม่เลิกกันแล้วป้าก็ต้องออกมาทำเองก็ขายของอยู่ในตลาดนั่นแหละ ขายอาหารมั่ง ขายขนมปังมั่ง ขายทุกอย่างที่เราสามารถเลี้ยงชีพได้ แต่ชีวิตเราก็เนาะผกผัน ป้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด คือเราค้าขายอะกลางคืนเราก็ขายของกลางวันเราก็ขายของ
ครับ
ไม่ไหวเราก็ใช้ยา แล้วป้าก็พลาดไปอยู่ในเรือนจำ
อยู่ในเรือนจำคือป้าวรรณอยู่ในเรือนจำได้กี่ปีครับ
2 ปีค่ะ
แล้วความรู้สึกตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ถามว่าลำบากมากไหม จริงๆไม่ลำบากมากหรอกค่ะ ถ้าเราอยู่ตามกฎของเขานะคะ แต่ที่ไม่ดีเลยที่รับไม่ได้คือการหมดอิสรภาพ เราหมดอิสรภาพทุกอย่าง ทั้งความคิด ทั้งความรู้สึก จนวันที่ป้าได้รับอิสรภาพ ก้าวออกมาจากเรือนจำ และพูดกับตัวเองเลยว่า ต่อไปเนี้ย เราจะยากดีมีจนขนาดไหน เราจะลำบากแสนเข็ญขนาดไหน เราจะไม่หันกลับไปหายาเสพติดอีกเลย
ออกจากเรือนจำมาแล้วเนี่ยป้าวรรณกลับไปทำอาชีพค้าขายเหมือนเดิมไหมครับ
ค้าขายเหมือนเดิมค่ะ 3-4 ปี แล้วก็มาเจอกับพ่อของลูก ความรู้สึกของเรานะคือมันแย่ลงอ่ะ
ครับ ที่ว่าแย่ลงนี่มันแย่ลงยังไงอะครับ
เพราะเราไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอ่ะ เพราะเราคิดว่าคนเราทุกคนน่าจะมีโอกาสให้เขา
เรากะจะดึงเขาขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึก
ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขายังมีชีวิตอยู่ รู้ว่าเขามีครอบครัวใหม่ ที่เลิกลากันไปเพราะว่าเขาอยู่ในเรือนจำค่ะ เขาก็เรือนจำ แล้วก็พอดีป้าเป็นอย่างนี้ มันก็เลยแยกกันไปเลย
ที่ว่าเป็นอย่างนี้นี่คือเป็นอะไรครับ
ก็เป็นอัมพฤกษ์ซี่ขวาทั้งซี่
ขอโทษนะครับขอถามเลยนะเกิดจากอะไรเหรอครับ
เกิดจากการที่ป้าตกบันไดค่ะ ป้าตกตั้งแต่ขั้นแรก 13 ขั้น แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เจ็บๆนิดหน่อยจน 3 วันค่ะ พอตกกลางคืน แล้วก็ลูกเข้านอนเสร็จแล้ว เราก็เข้านอน ตี 2 ตี 3เนี่ยปวดห้องน้ำ ธรรมดาคนเราอ่ะจะยันตัวเองลุกขึ้นได้เลย แต่นี้ป้าทำไม่ได้ แล้วปากเรามันเบี้ยว เราไม่สามารถพูดได้ลิ้นมันแข็ง ลูกก็นอนอยู่ข้างๆเนี่ย น้องปังเนี่ยประมาณ5 ขวบ เด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าแม่เป็นอะไร ป้าก็เลยใช้เท้าเนี่ย แล้วก็ไปถีบของที่อยู่ข้างบน เพื่อให้มันหล่นลงมาข้างล่าง ที่เขาเช่าอยู่เขาจะได้ยิน กว่าเขาจะได้ยินก็เช้าแล้วอะกว่าจะพาป้าไปหาหมอได้เกือบ 11 โมงเช้าแล้ว
โอ้โหตั้งแต่
ใช่ใช่ตั้งแต่
ตีสองตีสาม
คุณหมอก็บอกป้าว่าป้ามาช้าไปแล้ว ต้องมาก่อน 6 ชั่วโมง แล้วเขาจะฉีดยาให้ขยายหลอดเลือด แล้วเราก็ใช้กายภาพเอา มันจะเดินได้ครั้งหนึ่งพอป้าเป็นนี่เส้นเลือดมันตีบไปแล้วอะมันเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ได้แล้ว
ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
แล้วตอนที่คุณหมอบอกคุณป้าว่าแบบคุณต้องเป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งห่วงอะไรบ้างไหมครับ
เราจะทำไงกับชีวิตเราดี เพราะคนที่แข็งแรงนะคะทำมาหากินได้ตลอด เป็นเสาหลักของตัวเองและครอบครัวได้โดย
ไม่ต้องพึ่งใคร
ไม่ต้องพึ่งใครอ่ะ แต่ตอนนี้แม้แต่ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่งไม่ได้เลย
ครับ
แม้แต่จะปัสสาวะ ยังต้องเรียกคนอื่นมาเปลี่ยนแพมเพิร์สได้ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
เราอาจจะใช้เวลาในการ ทำให้มันดีขึ้นหรือไม่แย่ลงได้แต่ชีวิตของลูกเรารอไม่ได้เด็กต้องก้าวไปต่อไปข้างหน้าลูกจะอยู่ยังไงจะกินยังไงจะเรียนยังไง
เราไม่เคยเห็นเขาเป็นสภาพแบบนี้ค่ะสมัยก่อนเขาดูดีค่ะเขาแข็งแรงทุกอย่างสวยค่ะแบบทำอะไรได้คล่องแคล่วทำได้ทุกอย่างหากินทุกอย่างนู่นนี่นั่นงงแบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบใครเห็นก็รับไม่ได้นี่เห็นยังแบบงงอะตกใจร้องไห้เขาก็ร้อง
ป้าก็เลยนึกว่าเราเป็นภาระแล้วคนหนึ่งเอาลูกไปฝากเขาดีกว่าฝากเขาเลี้ยงจนกว่าพ่อมันจะออกมาจากคุกอย่างกับเราเนี่ยไม่เป็นไรทิ้งเราไว้เลยก็ได้ป้าก็เลยตัดสินใจโทรไป1330เขาช่วยติดต่อส่งขอให้เราคือเราเป็นภาระคนหนึ่งเราปลีกตัวเราเองไปดีกว่า
คือตอนนั้นไม่ได้ห่วงตัวเองละ
ไม่ได้ห่วงนะคะต้องห่วงลูกอย่างเดียว
ห่วงแต่ลูกเท่านั้น ครับ
บอกเขาว่า นะเขาเป็นแม่เลี้ยงของแฟนของพ่อของเด็กเนี่ย
ครับ
บอกนะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากไม่ต้องเรียนก็ได้เลี้ยงว่ามันให้มันรอพ่อมันเพราะหนูเองหนูก็เอาลูกเขาไปไม่ได้หนูเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ให้แม่กับลูกอยู่ด้วยกันถ้าพี่เอาลูกเขาไปได้ด้วยพี่เอาลูกเขาไปแล้วนะ ป้าอยู่ในสงเคราะห์นะคะเพื่อนรุ่นพี่อ่ะเขาไปเจอลูกชายพี่สภาพเหมือนเด็กข้างถนนน่ะเสื้อก็ไม่ใส่ใส่กางเกงขาดำๆเน่าทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้าเนื้อตัวนี้ก็เป็นรอยแผลนะเน่าคือเด็กมันไม่สะอาด
ก็คือเหมือนคนบ้าเลยอะฮะก็เหมือนแบบใช้นาโตะกินหัวเหม็นหัวเน่าแล้วก็แผลขึ้นเต็มตัวแบบนี้เลยฮะทางบ้านของฝั่งนู้นเขาให้วันละ20แล้วก็แค่นั้นแหละครับแล้วก็ปล่อยเลย1วัน
จนมารุ่นพี่พาลูกมาเจอพี่เขาตัดสินใจรับพี่ออกมาอยู่ข้างนอกมาอยู่กับลูกในเพิงคนงานนะคะ
ก็คือตอนนั้นน่ะแม่ผมก็เลยบอกว่าปั๊กต่อไปนี้แม่จะไม่ทิ้งปั๊กอีกแล้วแล้วแม่ผมก็เลยออกมาจากที่นั่นเลยครับตรงนั้นมันก็เป็นแค่บ้านเล็กๆครับแม่กับผมอยู่กันแค่ตรงโถส้วมก็จะไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยฮะข้างในก็คือโล่งเลยเป็นแต่ห้องน้ำหิวข้าวแม่ผมก็จะให้ผมวันละ10 บาทเพื่อเอาไปซื้อข้าวเปล่า1ถุงปลาหวาน1ห่อถ้าผมกินข้าวหมดก็คือแม่ไม่กินก็ได้แต่ถ้าวันไหนผมกินอิ่มแม่ก็จะกินต่อของผม
คุณป้าทำอะไรอะครับตอนนั้น
ป้าก็ทำทุกอย่างอะค่ะเรียกป้ารดน้ำต้นไม้ป้าก็ทำใครเรียกล้างมอไซค์ป้าก็ทำมันอาจจะทำไม่เร็วเหมือนคนปกตินะคะแต่เราก็ทำได้และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญให้ลูกได้เรียนจนวันหนึ่งอะมีคนเขามาเอาที่คืนป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงคนใจบุญน่ะแถวนั้นน่ะก็หลายๆคนนะคะก็ช่วยกันเดี๋ยวฉันน่ะจะรวบรวมเงินแล้วฉันก็จะไปหาห้องเช่าให้อยู่ออกค่าเช่าห้องให้2
ครับ ครับ
เดือนหลังจากนั้นคุณวันต้องช่วยตัวเองนะแค่นี้เราก็คิดว่ามันเป็นพระคุณมากอยู่แล้วคนที่เขามาหยิบยื่นโอกาสให้เรานะไม่รู้หรอกข้างหน้าจะหาได้หรือไม่ได้เราต้องเอาแล้วเราต้องสู้แล้วถึงป้าจะเป็นอัมพฤกษ์ข้างเดียว แต่ป้าก็จะสู้สู้สุดชีวิตเพื่อลูกของเรา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
ก็คือห้องเช่านี้ใช่ไหมครับเขารวมเงินเช่าให้2 เดือน
ใช่ค่ะ
ก็ยังดีนะครับที่คนไทยเรามีน้ำใจให้กันนะครับถ้าเกิดคนที่มีน้ำใจให้คุณป้าวรรณในวันนั้นยังดูรายการนี้อยู่ครับอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมครับ
ขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาส และก็จะสัญญาว่าจะสู้ต่อไปจนลมหายใจสุดท้ายค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียง
ทั้งหมดนี้คือชิ้นส่วนก่อนที่จะมาเป็นแมสที่ป้าวรรณใส่อยู่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยที่กำลังตัดอยู่เนี่ยครับ
นี่เขาเรียกผ้าซับค่ะ
ส่วนที่อยู่ข้างในของแมสผ้าซับเนี่ยครับเขาเอาผ้าอะไรมาทำครับ
ค่ะ เขาเรียกผ้าเคมีค่ะ
แล้วหน้าที่ของป้าวรรณเนี่ยครับตัดได้ต้องทำอะไรบ้างครับกว่าจะมาเป็น1ชิ้นที่เราใส่อยู่กันนี้
อย่างแรกคือต้องตัดซับเกินนี้
คืออันนี้
ค่ะเสร็จแล้วก็มาตัดผ้า
เสร็จแล้ว ป้าวรรณเป็นอัมพฤกษ์ใช้มือข้างเดียวในการทำงานเนี่ยลำบากไหมครับ
อาจจะช้ากว่าคนอื่นหน่อยนะคะด้วยความที่เราทำทุกวันไงเราชินกับมันถ้าวันไหนลูกชายอยู่บ้านอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็จะช่วย
ครับ
ที่ผมช่วยเหลือแม่นะครับ งานบ้านก็มีถูบ้าน มีกวาดบ้าน เอาขยะออกไปทิ้ง มีล้างจาน บางทีถ้าแม่เขาปะแป้งไม่ได้ก็ช่วยแม่ปะแป้งครับ ช่วยทำแม่นะครับ ก็มีช่วยตัดช่วยเลี้ยง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมา
แล้วทำไมแบบจุดเริ่มต้นป้าวรรณถึงได้มาตัดส่วนประกอบแมสอะไรอย่างนี้ได้ล่ะครับ
อ๋อพอดีน้องที่เขาอยู่ข้างบนนะคะเขารับแมสมาเย็บเห็นว่าป้ากับน้องอ่ะอยู่กันแบบลำบากเขาก็เลยบอกแมสมาให้ลองให้ตัดอย่างเงี้ยที่จริงอ่ะเขาตัดเองก็ได้และเร็วกว่าป้าด้วยด้วยความสงสารไงคะเขาสงสารเราเขาเลยจ้างเราทำ
ครับ
ข้างบนเขาสงสารจริงๆเขาไปจ้างคนอื่นทำมันก็จะไวกว่าแต่เขาก็สงสารเขาก็เอาแมสมาให้ตัดให้ทำเห็นว่าไม่มีรายได้อะไรอะค่ะ
จังหวะเราเย็บแมสพอดีก็เลยแบ่งๆกันให้เขาก็20%เหมือนคนอื่นจริงๆอ่ะเราไม่ต้องจ้างเขาก็ได้เราทำเองก็ได้แต่เรามองแบบเขาไม่มีรายได้พี่เข้าใจป่ะอย่างเราเราก็ไม่ได้เยอะแต่เราก็แบ่งให้บางทีเราก็ช่วยเขาทำก็คือช่วยกันนะคะเราสามารถช่วยได้เท่านี้เราก็ช่วยเท่านี้
คือป้าวรรณทำวันหนึ่งกี่ชิ้นนะครับ
ก็แล้วแต่งานค่ะ
แล้วเขาให้เงินยังไงล่ะครับ
เป็นรายวันถั่วเฉลี่ยวันละ30 บาทเขาจะจ้างป้า ร้อยละ20 บาทค่ะ
100 ชิ้น
100 ชิ้น 20 บาท
20 บาท
สู้มากอะ10-20 บาทคือสมัยนี้มันไม่พอกินอะพี่ค่าบ้านยันเจ้าของบ้านเขาก็ช่วยเหลือมีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นช่วยค่าน้ำค่าไฟเขาก็ต้องเก็บไว้ค่าน้ำค่าไฟนะคะเขาต้องเก็บไว้ชนเดือนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยเอ่ยปากขอใครเลยตอนนี้เขาก็แย่อยู่อย่างเงี้ย
มันจะพอกินยังไงอะครับเดือนหนึ่ง
ก็ต้องอยู่ให้ได้อะค่ะต้องทนให้ได้ป้าจะได้ข้าวจากวัดมาค่ะให้ลูกไปขอมั่งแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็ข้าวกับซอสถ้าดีหน่อยมีไข่ก็กินไข่ถ้าไม่มีก็ข้าวคลุกซอสลำบากอยู่นะแต่ว่าเราก็ต้องทนได้อะ
ป้าวรรณกินข้าวกับซอสอะไรเงี้ยบ่อยไหมครับ
เรียกว่าเป็นอาหารมื้อประจำของที่บ้านนี้เลยนะคะ
เขาจะรักลูกเขานะเขาให้ลูกเขากินก่อนตัวเขากินข้าวที่เหลือจากลูกได้มันรักลูกมันอะพูดง่ายๆ
กินข้าวแบบนี้แล้วตอนไปโรงเรียนล่ะครับน้องให้เงินไปโรงเรียนยังไงหรือเปล่า
น้อยครั้งมากเลยค่ะที่จะได้เงินไปกินโรงเรียนแบบคนอื่นเขาจะไปตัวเปล่าคือไปอาศัยกินที่โรงเรียน
ก็มีบอกนะครับ ก็บ้านจนไม่ค่อยมีตังค์มันก็บอกอ๋อโอเคเข้าใจปกติเพื่อนก็จะแบ่งกันครับก็จะมีมาแบ่งผมก็คือนั่งกินกันแบ่งกินก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยครับ
ก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะป้าถึงที่ส่งจดหมายทั้งรายการป้ากลัว ว่าเขาจะไม่มีอนาคตอย่างน้อยๆการศึกษาเวลาเขาโตขึ้นประคับประคองให้เขาเป็นคนดีคนมีการศึกษาจะรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกจะตัดสินใจได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีการศึกษา
ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
กนกวรรณก็ไม่ได้บอกว่าเดือดร้อนยังไงอะไรเงี้ยนะแต่ชีวิตเขาว่าน่าช่วยเหลือดีใจมากค่ะที่มีคนมาช่วยเหลือเขาก็รายการนี้เงินถึงไม่มากแล้วก็ไม่น้อยก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตและครอบครัวเขาจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยเขาต้องการเอาไว้ให้ลูกเขาเรียน
ไปซื้ออะไรมาลูก
แม่ครับ เมื่อกี้พี่กุลพาหนูไปเซเว่นหนูซื้อของมาฝากแม่ด้วยอันนี้ซอสมะเขือเทศเอามากินกับไข่นี่น้ำโออิชิของชอบแม่อันนี้ขนมปังอันนี้พี่กุลบอกให้เอามาม่าหนูก็เลยเอารสนี้มา
หากเมื่อไร ที่เธอเกิดฝันร้าย
อันนี้ของหนู อันนี้ไข่
ขายด้วย
เอาไว้มาต้มกิน10 ฟอง
สัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับให้ป้าสู้ต่อไปนะครับ
สู้ๆเหมือนกันค่ะ
แล้วก็น้องปลั๊กครับตั้งใจเรียนหนังสือนะครับแล้วก็หางานดีๆทำเลี้ยงดูแม่นะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสู้ๆครับ
ครับผมครับ
และสำหรับคนที่สู้ชีวิตแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ เงิน 10,000 บาทป้าวรรณตั้งใจจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็คงเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของน้องปักค่ะ
แม่ครับผมสัญญานะครับว่าผมจะตั้งใจเรียนและโตไปผมจะเลี้ยงดูแม่นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจหรืออยากช่วยเหลือป้าวรรณกับน้องปลั๊กนะครับเลขบัญชีขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ป้าวรรณและก็น้องปลั๊กได้เรียนสูงๆนะครับสำหรับใครที่มีอาชีพหรืออยากจะช่วยเหลือป้าวรรณนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอกับนักสู้ทั่วประเทศต้องขอขอบคุณ CP แล้วก็ 7-Eleven ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวของนักสู้ที่เห็นแล้วอยากบอกต่อสามารถส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือเข้าไปเขียนได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อมาด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้1ข้อครับอย่าท้อกับหนทางชีวิตเพราะสองมือและความคิดจะลิขิตเส้นทางที่เหลือเองขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับและท้ายสุดนะครับอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับลงทะเบียนฉีดวัคซีนล้างมือบ่อยๆใส่แมสดูแลตัวเองนะครับเพื่อตัวเราและก็สังคมด้วยครับวันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัสป้าวรรณน้องปลั๊กและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:30 นทาง Nation TV ช่อง 22 สวัสดีครับ
ป้าต้องขอขอบพระคุณรายการขอเพียงแค่เขียนมาและช่อง 22 CP 7-Eleven มากเลยค่ะที่เมตตาช่วยเหลือป้าป้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครมาช่วยเหลือป้า ป้าดีใจมากเลยค่ะป้าจะเก็บเงิน 10,000 บาทนี้ไว้ใช้ให้นานที่สุดและใช้ในยามจำเป็นที่สุดเพื่อเป็นทุนการศึกษาของลูกชายค่ะ กนกวรรณ เอี่ยมสำอาง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ